สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ The Tips ทิปดีๆ ของคนรักดนตรีจากช่อง gmmmusic กันต่อนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นทิปดีๆ เรื่องของดนตรีกันอยู่นะครับ งั้นตอนนี้เราไปชมทิปดนตรีดีๆ กันต่อเลยครับ
พอเริ่มชอบ Steinberger ใช่ไหมก็เริ่มไปศึกษาว่าเอ๊ะเป็นยังไงอะไรยังไงก็คือเขาชื่อ Ned Stan Ned Steinberger เป็นคนออกแบบใช่ไหมครับเขาเป็นคนออกแบบ <laughs> คนออกแบบเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเขาก็ร่วมหุ้นกับเอ่อ Spector เคยได้ยินแบบ Spector ไหมฮะที่เป็นคล้ายๆคล้ายๆหัวตัดเหมือนกันเขาเปิดโรงงานกันที่อเมริกา ซึ่งตอนนั้นก็ได้รับความนิยมอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็ก็ทำมาคือคือตอนนี้แล้วแต่คนเล่นก็คือตอนนี้เข้าใจว่าตอนโรงงานแรกเนี่ยที่ผลิตเนี่ยตอนนี้เริ่มหายากแล้วเพราะว่าพอพอโรงงานแรกเนี่ยเขาปิดไปก็มีเหมือนกับทาง Gibson กับ Kramer เนี่ยมาซื้อไป ก็เป็น generation สอง gen สองแล้วแล้วก็มา gen สามตอนนี้ก็เป็นพวกจีนเกาหลีซื้อไปอีกอันสามเนี่ยผมไม่ค่อยได้ตามนะก็คือเต็มที่ก็คือสองแต่คือตอนนี้ตามหาโรงงานแรกอยู่ก็พยายาม ไปดูตาม eBay ตามอะไรแบบนี้ครับผม กีตาร์ที่ใช้ในคอนเสิร์ตใช่ไหมครับก็คือหลักๆก็คือ Steinberger เนี่ยครับผมแล้วก็มี Gibson ด้วยเขาเขาเคยเคยไปห้อยแบบพวกยู Fender อะไรบ้างเงี้ยแล้วก็ กับน้องๆแบบเอ้ยพี่ห้อยอะไรแล้วมันดูจะดูเทอะทะตัวใหญ่อย่างเงี้ยฮะก็เลยใช้ Steinberger มาตลอด ก็จะมีเป็นตัว ก็ที่จะใช้หลักๆก็คือตัว ขาวตัวนี้กับตัวนี้ ครับผมแล้วจะมีตัวใหม่เป็นน้องใหม่มาเป็นตัวสีเขียวอีกตัวหนึ่งที่เอามาเป็น spare อ๋อจริงๆต้องสายแปลกๆไหมก็จริงๆก็ทั่วไปนะครับก็คือ อย่างอัลบั้มแรกเนี่ยก็จะเป็น E ตรงสายหกก็เป็น E เต็มที่ก็คือจะ drop สายหกเป็น D ก็เป็น drop D ใช่ไหมฮะมันก็จะได้จับรูปคอร์ดได้อีกแบบหนึ่ง แล้วก็พอมาอัลบั้มสองก็เริ่มมีการ เป็น E flat drop D ก็เป็น D flat ก็คือเป็นเซตเดิมนะฮะแต่ drop เป็น flat
ตัวเองสักวัน จากนี้ไปจะร้ายดียังไงไม่สำคัญ
อันนี้แหละทำให้ต้องเปลี่ยนมาใช้อะแดปเตอร์ครับเพราะว่า ถ้าเกิดเรา drop สายหกเป็นเป็น D flat แล้วเนี่ย ถ้าเกิดใช้สายหกของธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันจะ แฉะมันจะหย่อนมากแต่ก่อนต้องไปซื้อสายกีตาร์สายเจ็ด มาใช้คือแต่ก่อนไม่มีแยกขายนะครับคือไปซื้อก็ไปซื้อทั้งชุดมาเลยสายกีตาร์เจ็ดสายจะใช้สายห้าสองอย่างเดียว ด้วยด้วยตัวเพลงที่มันจะทำให้หนักขึ้นด้วยเพราะว่า low มันเสียง low มันจะเยอะขึ้นใช่ไหมฮะแต่ของของ ZEAL คงไม่ถึงขั้นต้องไป drop ที่ต่ำกว่านี้อีกอย่างถ้าเป็นวงไทยง่ายอย่าง Retrospect เขาก็ drop สายที่จูนต่ำกว่านี้อีกอย่างเหมือนพวก Korn พวกวงต่างประเทศก็คือมีการ drop สายที่ต่ำ เวลาเล่น power chord มันจะได้เสียงแบบ แบบต่ำลึกฮะเบสจะเยอะ แต่คราวนี้วงก็ เป๊กก็ไม่ก็ไม่ขนาดนั้นคือไม่ได้ชอบแนวขนาดนั้นคือลักษณะเนี้ย E flat ก็กำลังดีแล้ว drop drop D ก็เป๊กเขาก็ร้องสบายด้วย แล้วแต่ตัวเพลงด้วยฮะแล้วแต่เพลง ประมาณนั้น
พรุ่งนี้ติดตาม The Tips ทิปดนตรีดีๆ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าฝึกฝนกันต่อนะครับ ติดตาม The Tips ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง gmmmusic บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี หากมีปัญหาเรื่องของดนตรีก็สามารถถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ